จากแต็นอิสานบ้านเกิดเมืองนอนมาเล่นและละครบทชีวิตหนักจากพ่อแม่มาพ่อพาคนไม่รู้จักจากคนที่รักจำรามาหางา าบเหงื่อต่างน้ำครอ่มอยู่กับงานขยันทุกวันด้วยความรู้ตจำเหนื่อยยากเท่าใดใช้แรงแลกเงินเชา้าค่ำแต่มันต้องช้ำทำมามาได้ไม่พอ หมดแรงอ่อนร้านี่เลยหนะคนจนสู้แระดินรนบางครั้งก็โดนผู้คนรวงรอตกงานบ่อครั้งงานซื้อข้าวยังไม่พอมันท้อมันตรมเพียงใดช้ำใจปวดรา กับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอนลาแล้วละครบทชีวิตเศรทุ่มเทเท่าไรได้มาแค่ความว่างป่ากลับมาบ้านเรายังมีพ่อแม่เฝ้ารอ กรับแดนอิสานบ้านเกิดเมืองนอนลาแล้วละครบทชีวิตเศร้าทุ่มเทเท่าไรได้มาแค่ความว่างป่ากลับมาบ้านเรายัางมีพ่อแม่ฟา